OPDC News ธนาคารโลกได้จัดทำรายงานผลการวิจัยเรื่อง Doing Business 2015 ซึ่งเป็นการจัดอันดับความยากง่ายในการเข้าไปประกอบธุรกิจในประเทศต่างๆ ทั่วโลกจำนวน 189 ประเทศ ตั้งแต่เริ่มจัดตั้งกิจการจนถึงปิดกิจการ ซึ่งผลการจัดอันดับเป็นข้อมูลที่สำคัญต่อการตัดสินใจของนักลงทุน และประเทศไทยได้รับการจัดอันดับในรายงานฉบับนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 ต่อเนื่องถึงปัจจุบัน และผลการจัดอันดับล่าสุดในรายงาน Doing Business ประจำปี 2558 ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 26 ขยับสูงขึ้นจากปี 2557 ที่อยู่อันดับที่ 28 สำนักงาน ก.พ.ร.ได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยงานหลักในการประสานงานกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การปรับปรุงบริการตามดัชนีชี้วัด Doing Business เกิดผลสำเร็จ อันดับของประเทศไทยในรายงาน Doing Business ดีขึ้น อันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ด้านการลงทุนของประเทศ ที่จะช่วยดึงดูดความสนใจของนักลงทุนให้มาลงทุนในประเทศเพิ่มมากขึ้น สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ